ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้สุขใจได้เที่ยว เราก็มาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาตินะครับ นี่กับพวกเรา หนึ่งสองสามคน <laughs> ตอนนี้เราก็ มาเที่ยวอุทยานศรีเทพนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพิ่งเขาเพิ่งประกาศเป็นมรดกโลกนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็มารอรถรางนะฮะเดี๋ยวเขาจะ พาไปนู่น วนบริเวณรอบๆนะฮะนี่รถมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกันครับ ไป
ค่ะ แล้วก็ปรางสองพี่น้องนั่นเองค่ะ สำหรับการเข้ามาทำกิจกรรมหรือตั้งบ้านเรือนภายในเทพยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ว่ายังเป็นเพียงหมู่บ้านขนาดเล็กในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายศรีเทพนะคะตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองของเมืองศรีเทพค่ะ ค่ะ เราอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ อันนี้เป็นหลุมว่าจริงๆแล้วเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยมีพื้นฐานมาจากหมู่บ้านขนาดเล็กในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะคะ โครงกระดูกเหล่านี้เนี่ยมีอายุประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยถึงสองพัน ปีค่ะ
นี่นะครับเราก็ได้ลงพื้นที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ เราก็มาอยู่ที่ปางสองพี่น้องนะฮะ ครับนี่ก็คือเป็นปางสองพี่น้องนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันดูนะครับผม ครับก็อันนี้ก็เป็นบริเวณนะฮะ นี่ครับอันนี้เป็นปางสองพี่น้องครับ เดี๋ยวเรา ไปดูครับว่าข้างในเป็นอะไรนะฮะ มียูทูบเบอร์ มาถ่ายทำเยอะครับที่เนี่ย นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันครับ นี่นะครับก็เป็นปรางสองพี่น้องฮะ นี่ก็เป็นด้านในนะฮะแต่เขาบอกว่าห้ามโยนเหรียญนะครับเนี่ย สวยมากครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลุม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อ๋อนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างใน ครับผมเราก็ได้ถ่ายรูปเก็บหลักฐานกันแล้วนะฮะตรงนี้อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อนะครับผม ไปครับ สวยจริงครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันครับอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เมืองสีเทพ
อันนี้เมืองเหรอ
อืมใช่ป่ะอันนี้เมืองสีเทพเนาะเอ้ย
อ่า
อันนี้อันนี้เมืองวังวังอะไรนะ
อันนี้ จำไม่ได้
นี่ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูใกล้ๆกันฮะอันนี้เขาก็ ห้ามขึ้นห้ามอะไรด้วยนะฮะพวกนี้ ไปปีนป่ายไม่ได้นะครับ นี่ฮะอันนี้เขาก็ ทำหลังคาไว้นะฮะก็จะมี นี่ฮะ ก็จะเป็นลวดลาย นี่นะครับก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับแต่ก็ สมบูรณ์มากครับ ทรงสวยมากครับศิลปะ นี่นะฮะก็ บริเวณรอบๆนะฮะ
นี่ครบเลยเนี่ยพี่
เก่าจริง เออนี่นี่
นี่เป็นช้างอะ เป็นช้างช้างสามเสียน
เออศิลปะสมัยก่อนนี่แบบโอ้โหแกะสวยงามมาก นี่ฮะเยอะมากเลย นี่ฮะ
ไม่อันนี้อันนี้เห็นชัดหมด
ว้าว
น่าจะแบบไม่เหมือนกันนะ
มีสิงโต มีช้างมีคนมีลิง
อืมอันนี้อันนี้สมบูรณ์ละ
อ๋ออันนี้แบบสมบูรณ์ชัดมากครับนี่ฮะ
บางทีก็จริงๆเขาขุดแล้วค่ะหนูว่าบางทีมันแบบอาจจะแบบไปโดนรอยโดน
อ่าใช่ มันกระเทาะใช่
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นสลักใช่ปะล่ะ
อ่า นี่นะครับเราก็ มาถึงที่แล้วนะฮะมาเช็คอินนะครับ
เอาไปไม่ได้นะ
อุทยานประวัติศาสตร์ครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ประเทศไทยมีของดีเยอะนะครับนี่ฮะ นี่ฮะประวัติศาสตร์หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ๋อเนี่ยมันร่วงหมด
ปีหรือสี่ร้อย ปีนะปุ๊
พันสี่ร้อยปี
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะฮะนี่ ขุดพบที่เมืองเพชรบูรณ์นะฮะอำเภอ ศรีเทพนะฮะ
เขาบอกว่ามันน่าจะมีอายุมากกว่านั้นอีก
อืม ไปดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับของ
มันขึ้นไปได้ด้วยนะ
อันนี้ฮะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแบบว่า
ไม่มันมีตรงทางที่มันขึ้นได้ด้วยเหรอ
คล้ายๆภูเขาดินถมเต็มเลยฮะ
เนี่ยเขาเขียนอยู่ในห้ามขึ้น
อ้าวแล้วอันไหนมันไม่ใช่เนี้ย
นี่ฮะ
เอาอันไหนที่ว่า
นี่น่าจะเป็นทางขึ้นหรือปราสาท
อ๋อนี่เขาเรียกเขาคลังใน
เออไม่ใช่อันนี้อีกอันนึงเดินขึ้นไปอะเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ
ต้องไปดู
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เดินลงมาถ่าย
ธรรมจักรวะ
อ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้คล้ายๆวงล้อ
นี่เขามีชื่ออยู่ นี่นี่ชื่อชื่อชื่อ
อ่าเดี๋ยวเราไปอ่านประวัติกันนะฮะว่าชื่ออะไร
ธรรมจักรถูกแล้ว
นี่นะฮะ
ธรรมจักรสมัยก่อน
อ๋อเขาเรียกธรรมจักรนะฮะนี่ฮะเป็นประวัตินะครับ
ไม่รู้
นี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็น อ่าบริเวณเขาคลังนอกนะฮะนี่ฮะก็เป็น บรรยากาศนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันต่อครับผมไปครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองนะฮะ เป็นลายลวดลาย นี่ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนพระปรางกันนะครับ นี่ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วฮะ ก็จะมีสระน้ำโบราณอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นพระปรางนะครับ เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปครับเดี๋ยวดูสระน้ำกันครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็น สระน้ำโบราณ นี่ฮะนี่ก็เป็นปรางสีเทพนะฮะที่นี่ฮะ นี่ฮะโอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไป
เขาคลังนอกกันนะฮะอันนี้ก็คือเขาคลังในนะฮะเดี๋ยวไปดูเขาเรียกเอ่อเหมือนพีระมิดนะฮะ
ปางสีเทพอันเนี้ย
นี่อันนี้ปรางสีเทพนะครับโอเคครับไปกันครับ ครับผมเราก็มาถึงวัด เขาคลังนอกแล้วนะฮะนี่ฮะเราก็มาแสดงความยินดี สีเทพเมืองมรดกโลกนะฮะนี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่โอ้โห เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันด้วยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่านะฮะ ลองไปดูนะฮะนี่ ฮะอันนี้เขาก็จะเป็นช่วงจัดงานเฉลิมฉลองด้วยฮะนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เราก็มาถึงกันแล้ว นี่ฮะก็จัดงานนะฮะ แบงครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ เชิญครับ เชิญหลวงพี่ก่อนเลยครับผม <laughs> ไปเลยครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยครับไปฮะ ถึงแล้วครับข้างบนครับผมนี่ เดี๋ยวเราเดินวนดูนะครับว่ามีอะไรกันครับ ไปครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นโบราณสถานอ่ามีที่ตั้ง เจดีย์นี่ นี่นะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็บรรยากาศก็ร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นวิวเขา ครับยามมีแรงมานะครับ มาได้เลยครับ มีกำลังมีแรงได้ขึ้นมาดูข้างบนครับ ประวัติศาสตร์ของเรานี่ฮะ ก็เป็นเมืองโบราณนะ นี่นะครับเราก็ลงกันมาแล้วนะครับร้อนมาก <laughs> อ๋อ ร้อนมากนะครับโอเคครับเราก็จบรีวิวก็เพียงแค่นี้นะครับสีเทพนะครับบ๊ายบาย